ลนไฟให้มันอ่อนตัวนะครับ เวลาเราอยู่บ้านนะครับ เราก็ใช้แก๊สนี่แหละครับในการลนครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องพ่อเพลิน Channel นะครับ วันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาต่อครับ ต่อท่อ PVC ครับ จากนี้ครับ หนึ่งนิ้วครับ เป็นนิ้วครึ่งนะครับ ต่อยังไงครับ เวลาเราไปหาซื้อ ตามท้องตลาดนะครับ หรือว่าร้านค้านะครับ ร้านค้ามันปิด หรือว่ามันไม่มีนะครับ เราสามารถ แก้ปัญหาได้ครับ โดยเราจะใช้เนี่ยครับ ทำการต่อกัน โดยเราไม่ต้องไปใช้ข้อต่อนะครับ แบบง่ายๆด้วยครับ และไม่ยุ่งยากด้วยครับ สามารถลดการใช้ประหยัดเงินของเราได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำและรับชม กันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะนำ ข้อต่อของเราครับ มาลนไฟนะครับคุณผู้ชมครับ ลนไฟให้มันอ่อนตัวนะครับ เวลาเราอยู่บ้านนะครับ เราก็ใช้แก๊สนี่แหละครับในการลนครับ แต่ถ้าอยู่หน้างานหรือว่าไซต์งานนะครับ ถ้าไม่มีแก๊สก็หา อะไรก็ได้ครับที่เป็นความร้อนนะครับทำการลนนะครับ นี่ครับ เมื่อมันอ่อนตัวแล้วเราก็ปิดแก๊สเลยครับ เสร็จแล้วให้เราสวมลงไปครับ แล้วหาเชือกครับคุณผู้ชมครับ เชือกแบบนี้ครับ ทำการรัดครับ รัดให้แน่นเลยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราตัดทิ้งครับ หัวบานๆแบบนี้ครับ หัวบานๆแบบนี้ เดี๋ยวเราติดตัดทิ้งครับ ถ้ามันยังร้อนอยู่ให้เราไปชุบน้ำหรือว่าแช่น้ำได้เลยครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ การลดข้อต่อครับ มันก็ไม่สวยเหมือนข้อต่อ ที่เราซื้อมานะครับ แต่มันก็ประหยัดครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ เห็นไหมครับ แบบนี้นะครับ เวลาเราต่อครับ มันก็จะไม่เห็นรูข้างในนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ เสร็จแล้วเราก็นำไปทากาวได้เลยครับ แบบนี้ครับ ทากาวตรงช่วงนี้ครับ และด้านในต่อได้เลยครับ ทดแทนกันได้ครับ ในการทำข้อต่อครับ เวลาไม่มีข้อต่อจริงเราก็ใช้แบบนี้เลยครับ ทำแบบนี้เลยนะครับ คุณผู้ชมครับ ง่ายที่สุดเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับ คุณผู้ชมครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ในการทำข้อต่อหรือว่าลดข้อต่อในวันนี้ครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ